อืมอร่อยอืม อืมอืม อืมอร่อยจังเลยให้ยายกินด้วยหน่อยเรียกยายหน่อยยาย
ได้กินหนม
กินขนม กินขนมกินขนมนะคะ อร่อย ใส่ปากยายหน่อยว้ายนี่ใส่ ตาบี้ ตาบี้เอาไหมสตรอเบอรี่ไหมใช่ไหมลูกยายให้ นี่ไง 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 นี่ไงนี่ไงสตรอเบอรี่ อืม อร่อย อืม อืมอร่อยไหม อร่อยไหมลูก ตอบหน่อยอร่อยไหม
อร่อยอันเนี้ย
อร่อยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเหรอ
นี่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องจับนะมันเปื้อนนะยายป้อนเองนะ อืมยายป้อนมันก็อิ่มเหมือนกัน ถ้าหนูกินแล้วหนูจะเล่นไงมันจะเปื้อนไง อืม
อื
อืม อื
ม
ม กลัวหมดย่านเมดย่านเมดจากเจ้าของ <laughs> ไม่หมดหรอก แม่แอนเอามาให้นะเนี่ย แม่แอนเอามาจากกรุงเทพเหรอวันนั้นใครส่งใครฝากมาให้ไม่รู้นะคะหรือว่ายังไงนี่แหละ ขอบคุณนะคะอร่อยมาก ขอบคุณสตรอเบอรี่ด้วยขอบคุณทุกอย่างเลย แล้วก็อ่า อ่า แอดมินแอดมิน แซบนัวนะคะ ที่อ่าเป็นเป็น เป็น เขาเอ่ยไม่ยังฮะ ที่ ให้หลานซื้อนมนะคะ เวลายายไลฟ์สดอย่างนี้นะคะก็จะมี อ่าคลิปเอาคลิปไปลงอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าก็ขอขอบคุณที่ที่มองเห็นหนูน้อยตาดำๆนะคะ <laughs> น้องเพชรน้องพลอยนะคะ ให้เป็นนมเป็นแพมเพิร์สนะคะก็ขอขอบคุณ อ่าคุณอ่าเพจของคุณ คุณป้าอะไรนะแซ่บนัวครัวอีอะไรนี่แหละ
ค่ะ
เราจำไม่ได้ที่ให้หนูนะคะที่ให้เป็นนมหนูนะคะค่ะเป็นโอนเข้าบัญชีแล้วพอดียายก็จะไปซื้อนมวันนี้แหละค่ะ โอ้ปล่อยบ่อิสิได้ซื้อบักคักเลยสองเป่าให้กินอยู่ให้กินมันกำลังแสบไหมรู้จักว่านมแสบมันถามกินนมเลย เห็นบ่ เนี่ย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  เนี่ย กินแต่อันนี้ก็ได้เนาะ อุ้ย อร่อยไหม กินให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาใส่ไม่ใช่ว่ากินต่อกินต่อฮะ อะไรนะลูกอู้มาแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยของขวัญด้วย ของขวัญกระต่ายด้วย ขอบคุณค่ะ อุ้ย เดี๋ยวมาอีกหนูรอหนูรอก่อนหนูรอ หนูรอก่อนนะ